สิ่งหนึ่งที่นักพัฒนาไก่แข่งขันทุกท่านต้องเจอแน่นอนนะครับ ยิ่งไม่อิงเหล่ากอไม่อิงสายพันธุ์ดังๆนะครับ ยิ่งเจอนะครับ ยิ่งมีโอกาสเจอได้เยอะมากๆนะ ไอ้นั่นก็คือการที่เราพัฒนาไก่ออกมาแล้วนะครับ แล้วเราขายไม่ได้นะครับ สิ่งนี้นะครับก็คือใครที่ยังกำลังจะทำนะครับ การพัฒนาเนี่ย ต้อง เตรียมใจยอมรับไว้ตั้งแต่แรกให้ดีนะครับ ตรงนี้มันต้องเจออยู่แล้วนะครับ ผมก็เห็นหลายท่านนะครับ ทั้งใน และนอกนะครับ ก็เห็นท้อกันหรือว่า โพสต์กันว่า ไก่ บางทีเราไม่ได้อิงสายใช่ไหมล่ะ ไก่เราพัฒนามาดี เรื่อง ฝีมือเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยกับไก่สายดัง แต่ทำไมเราขายไม่ได้ หรือว่า เราขายได้ราคาที่ถูกมากนะครับ หลายคนก็ท้อกันนะครับ ก็เลยจะมีการ เลือกไปอิงเหล่ากอดังๆ หรือว่า สายพันธุ์ที่ มีชื่อเสียงนะครับซะเป็นหลัก ในช่วงนี้ ซึ่งการพัฒนาไก่เนี่ย เป็นการที่เราใช้เงินค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เป็นการเปลืองทั้งเงิน เปลืองทั้งเวลา ยิ่งถ้าพัฒนาผิดทางนะทุกคน โอ้โห สูญเปล่าเยอะมากๆครับ หลายๆท่านก็ ทำการใช้เงินซื้อเวลานะครับ ซื้อสายพันธุ์ดังเลยที่เขาพัฒนาให้เรามาแล้ว แล้วก็เอามาผสมแล้วก็ ทำการแข่งขันหรือว่า เอาไปขายนะครับ ก็สามารถที่จะขายได้ตรงนั้น ก็ถือว่าโอเคดีมากๆครับ แต่ก็จะมีบางกลุ่มนะครับที่ชอบความแตกต่างนะครับคำว่าชอบความแตกต่าง อย่างเช่นผมเหมือนกัน บางกลุ่มชอบความแตกต่าง อย่างผมเนี่ย ผมชอบทำไก่ในจินตนาการนะครับ ผมชอบทำไก่พม่าแข้งหน้า มาล่อมีเหลี่ยม แข้งคมๆ ยิงได้ทุกระยะ เตะยัดๆนะครับ คมๆ แม่นๆ แข้งลึกๆ กระดูกดีๆ มันเป็นไก่ในฝันใช่ไหมครับ เนี่ยอย่างผมเนี่ย ความแตกต่างที่ผมชอบนะครับ ผมก็ยอมรับความเสี่ยงตรงนั้นที่เราจะทำออกมาแล้วเรา อาจจะขายไม่ได้ดีพอที่จะ จุนเจือฟาร์มนะครับ แต่ในความเสี่ยงนี้น่ะ ข้อดีก็คือเรามีโอกาสได้เป็นหัวแถวนะครับ เพราะเราคือคนเริ่ม คนริเริ่มเลยในการทำแบบนี้ใช่ไหมล่ะ อย่างตัวผมเนี่ยก็ทำมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม มีไก่ในจินตนาการออกมาแข่งขันนะครับ สู้กันกับ พี่ๆหลายท่านที่ทำไก่ อีกทางหนึ่งนะครับ พวกไก่ตีง่ายๆ หรือว่า ไก่เดินได้ถอยได้ หรือว่าไก่เดินจิ้ม หรือว่าไก่เอาคางอย่างนี้ครับ ก็ของผมก็เริ่มมี ตัวที่จะใกล้ได้สู้แล้วล่ะครับ ประมาณนี้ ก็คิดถึงว่าถ้าวันหนึ่งคนที่คิดแตกต่าง ทำแล้วมันสำเร็จ มันก็จะเป็นหัวแถว มันก็จะเป็นจุด point หนึ่งนะครับ ที่เป็น ศูนย์รวมของคนหลายๆคนที่จะเข้ามาหาเราใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เราคิด แต่ความเสี่ยงก็โคตรจะเยอะเลยทุกคน ถ้าใจไม่ถึงห้ามทำเด็ดขาด อย่างผมเนี่ย ผม ไม่คิดว่าผมจะทำไก่เป็นงาน หลักนะครับ ผมคิดว่าผมทำเพื่อความชอบเพื่องานอดิเรก แต่สิ่งที่ผมเอาเข้ามาก็จะเป็นของดีทั้งหมดนะครับ ที่ผมทำ ผมก็คิดว่าเหมือนเราซื้อรถนะครับ ผมก็คิดว่า เอาเงินแทนที่จะไปซื้อรถ ก็เก็บไว้ พัฒนาไก่เลี้ยงไก่นะครับ ลงทุนในการเลี้ยงนะครับ ในความสุขอันนี้เขาเรียกว่าลงทุนในความสุขนะครับ ถ้าเราคิดบวกก็ไม่คิดว่ามันจะเสียอะไรเยอะนะครับ แต่ถ้าวันนึงมันได้นะครับ มันตรงจุดตรงเป้าแล้วมันได้ ผมคิดว่าก็มหาศาลเหมือนกัน หลายคนก็จะพูดว่า เอ้ย ก็ใช่สิ เรามันคนทุนเยอะ กว่าคนอื่น ไม่ครับ ผมไม่ใช่คนทุนเยอะนะครับ ให้ดูเลยนี่ รถนี่ผมก็รถขี่รถเก่าๆเลยนะครับ ผมก็เป็นเกษตรกรนะครับ ส่วนตัวนะ ผมเป็นเกษตรกรเจ้าของสวน เจ้าของไร่นาสวนผสมทั่วไปนี่แหละ แต่ว่าผมเนี่ย มีใจที่จะทำในทางนี้ แล้วก็มีการวางรูปแบบวางแผน นะครับ แล้วก็หัวเชื้อที่ผมนำเข้ามา ผมไม่ เอาแบบ ตามอิงอะไรมากนะครับ ผมมอง ตามเหล่ากอพันธุกรรม ไล่ดูทุกสายว่ามันเข้ากันแบบไหนเชิงชนแบบไหน แล้วแนวทางพัฒนาไปข้างหน้ามันจะเป็นแบบไหน มองให้แม่นนะครับ ตรงนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เอาของดีๆเข้ามานะ เอาของแท้ครับ ของแท้เข้ามามันทำง่ายนะ หัวเชื้อ อย่างเช่น ผมอยากทำพม่าแข้งหน้าตอนแรก ผมวางพื้นด้วย ไก่เหลี่ยมนะครับ ไก่เหลี่ยมโยก เหลี่ยมยังไง ผมชอบโยกคีรีตอนนั้น ชอบโยกคีรีผมที่เขาโยกนะครับ หัวดิ้นมันตียากนะครับ ตีได้ทั้งมาและเชิงนะ ผมก็เอาโยกคีรีมา แล้วก็สายพ่อเนี่ย ผมดู แนวทางที่มันเข้ากันคือ โยคีรีมันไม่มีมาล่อ ผมจะได้เป็นมาล่อ เริ่มต้นชั้นแรกจะทำแข้งหน้า ผมยังไม่ทำแข้งหน้าเลยนะ ผมทำวางพื้นด้วยหัวดิ้นบวกมาล่อ มาล่อผมชอบเชอรี่ตอนนั้น เชอรี่กับแรปเตอร์จูเนียร์ที่เขา มีแข้งหน้า มีแข้งเร็ว แล้วก็มาล่อออกเร็วๆนะครับ แล้วก็คมนะครับ ลูกหยิบตีอะไรพวกเนี้ยครบ ผสมกัน แนวทางที่มันจะออกมันก็ออก เป็นไก่หัวดิ้นมาล่อนะครับหัวดิ้นมาล่อขยับ แล้วก็เร็วๆนะครับ พอล่อดีแล้วอะไรดีแล้วแล้วยังขาดแข้งหน้าผมก็เริ่มเติมแข้งหน้า ใส่สาย พายุสายเซนทอเข้ามาหรือว่าสายเหนือเข้ามาสายแดงคิวบาเข้ามาทีนี้ มันก็เลยเริ่มที่จะลงตัวแล้วผมก็ทำลายบีดเข้ามาอีกทำลายบีดทำอินบีด ดูแนวทางนะครับวางพื้นแน่นๆนะครับณตอนนี้ที่ผมทำได้พม่าแข้งหน้าผม ก็ มีทั้ง102โล2 2โล4 2โล6 2โล8 2โล9ผมทำได้ถึง2โล9นะตอนนี้แล้วก็ขายาวคอยาวรูปร่างดีจับสวย ไม่เป็นรองแล้วนะตอนนี้ผมทำได้แล้วนะครับเรื่องกระดูกโครงสร้าง แล้วก็การเตะทุกระยะผมทำได้แล้วมีมาล่อมีเหลี่ยม ไม่ต้องออกเยอะมากออกพอดีๆแล้วก็ สามารถที่จะ กินได้เร็วนะครับ นะ ตัวนี้ก็เริ่มทำได้แล้วแต่ว่ากำลัง จะไปพิสูจน์นะครับตอนนี้ก็มีพี่ๆ หลายท่านนะครับ ให้ความสนใจอยู่ แล้วก็มีอยู่ซุ้มใหญ่อาจจะได้ติดตี ถ้ามีวาสนาน่าจะมี M หลัก M นะครับ ก็ใช้เวลาอยู่5ปี 5-6 ปีในการวางพื้นขึ้นมา เพิ่งมาผลิดอกปีนี้นะครับก็ไก่ผมจากขายไม่ค่อยได้อยู่5ปี ปีนี้นะครับ ก็เริ่มขายได้นะครับเพราะว่าตัวที่ขายไป มันเริ่มมีผลงานนะครับ มันเริ่มเข้าตากรรมการนะครับ มันเริ่มมีความแตกต่างนะครับพอลงไปในสนามมันแตกต่างเลยไก่เรามีแข้งหน้าครับ มันแตกต่างจากไก่หยิบตีตอนนี้หยิบตีมีทั่วไปใครก็มีครับ แต่ผมมีแข้งหน้า หยิบตีผมก็มีตอนนั้นแหละมันมีทั้งแข้งหน้าแล้วก็หยิบตีสิ่งที่โดดเด่นขึ้นมา มันว้าวครับ พอมันว้าวเราก็ผมมองว่า ในประเทศไทยเนี่ยมันทำอยู่ไม่กี่ซุ้มหรอกครับ แข้งหน้าเพราะหลายๆคนมองว่า ทำแล้วมันสู้เขายากนะครับมันตียากมันตีออกมันไม่ซ้ำไก่มันนั่นอะไรเงี้ย หรือว่าทำมาล่อแล้ว มันมีแต่แพ้อะไรเงี้ย นะ ก็แต่ก่อนมันเป็นอย่างนั้นครับมีจุดอ่อนเยอะแต่ตอนนี้มาล่อที่ผมทำเนี่ย ผมบอกเลยผมลบจุดอ่อนลงค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวได้รู้กันแน่ๆไวๆนี้แหละนะครับ ก็ ต้องความรับความเสี่ยงผมรับความเสี่ยงอยู่5ปีนะครับปีนี้ เพิ่งจะ ไก่ผมเพิ่งจะเลี้ยงมันเองได้นะครับ มันยังไม่เลี้ยงผมนะ ผมบอกตามตรง ตอนนี้ในอนาคตผมหวังว่ามันจะเลี้ยงผมนะครับ เราต้องลงทุนลงแรงก่อน แต่ว่ารูปแบบการทำเราต้องชัดเจนนะทุกคน แล้วก็จิตใจต้องหนักแน่นนะครับ นะ ส่วนถ้าใครอยากเป็นหัวแถวในสายมาตีเชิงนะครับ ผมคิดนะ ในความคิดผมนะ มันอาจจะเป็นไปได้ยากนะ แต่มันเป็นไปได้นะ คุณทำพม่ามาล่อเลี้ยวหัวแข้งหน้าทำได้นะ ผมมีหัวเชื้ออยู่ ผมก็เริ่มจะทำเหมือนกัน ผมจะเป็นหัวแถวฝั่งนั้นนะครับ <laughs> ไก่ในฝันครับผม Dream Land